ในบรรดาจักรพรรดิแห่งโรมันไม่มีใครที่มีชื่อเสียงที่อื้อฉาวมากเท่ากับเขา เขาคือจักรพรรดิผู้ที่ผู้คนนั้นจดจำในฐานะผู้ที่เผากรุงโรม และผู้สังหารมารดาของตนเอง ราชินีของตนเอง และจับผู้ชายมาตัดตอนเพื่อทำให้กลายเป็นเจ้าสาวของตน ชีวิตของเขานั้นไม่ใช่แค่การเมือง แต่คือละครแห่งความบ้าคลั่งที่เต็มไปด้วยการหักหลัง การหลงใหลอำนาจ และหมกมุ่นกับศิลปะที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย หากจักรพรรดิองค์อื่นทรงได้ถูกจดจำในฐานะผู้ที่ชนะสงคราม หรือผู้ที่สร้างบ้านเมือง แต่กับชายผู้นี้นั้นถูกจดจำด้วยความเสื่อมทรามทางศีลธรรม และความวิปลาสในส่วนตัว เขาคือเนโร จักรพรรดิที่ทำให้ผู้คนนั้นตั้งคำถามว่าระหว่างความยิ่งใหญ่กับความบ้าคลั่ง อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้จักรพรรดิหนุ่มองค์นี้นั้นเป็นได้ถึงเพียงนี้